สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก nPerf
ไข่ไก่นับได้ว่าเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญสำหรับร่างกายคนเราค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ยังหาซื้อได้ง่ายอีกด้วยละค่ะ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าวิธีการเลือกซื้อไข่ไก่ที่ถูกต้องเพื่อให้ได้ไข่ไก่ที่มีความสดสะอาดปลอดภัย จะมีวิธีการเลือกซื้ออย่างไรกันบ้าง วันนี้เกษตร new gen ของเราค่ะ ก็เลยจะพาไปดูกระบวนการผลิตที่เริ่มตั้งแต่การเลี้ยงที่คัดสรรแม่ไก่สายพันธุ์ดี มีคุณภาพสูง แข็งแรงปลอดโรค และยังนำระบบการเลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อยอิสระไม่ใช้กรงในโรงเรือนระบบปิดมาเลี้ยงอีกด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรตามพาไปชมกันเลยค่ะ
ไข่ไก่เป็นอาหารโปรตีนที่มีคุณภาพสูง และมีราคาไม่สูงมากนัก และยังสามารถเก็บรักษาได้ง่าย สะดวกในการนำไปปรุงเป็นอาหารได้หลากหลายเมนู และยังเหมาะเป็นอาหารสำหรับทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะ ข้อมูลจากกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุถึงแผนการผลิตและการตลาดไข่ไก่ในปี 2563 ที่ผ่านมา มีผลผลิตไข่ไก่จำนวน 15,122 ล้านฟอง และในปี 2564 มีผลผลิตไข่ไก่จำนวน 15,148 ล้านฟอง เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 0.17 ค่ะ ส่วนด้านการส่งออกไข่ไก่ของไทยพบว่าปี 2563 มีจำนวน 221.29 ล้านฟอง และในปี 2564 มีจำนวน 250 ล้านฟอง คิดเป็นร้อยละ 12.97 ค่ะ ขณะที่อัตราการบริโภคไข่ไก่ในประเทศไทยปี 2563 อยู่ที่ 14,901 ล้านฟอง และปี 2564 อยู่ที่จำนวน 14,898 ล้านฟอง คาดว่าราคาไข่ไก่ที่เกษตรกรขายได้เฉลี่ยทั้งประเทศจะสูงขึ้นเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากมีการจัดทำแผนนำเข้าพ่อแม่พันธุ์ไก่ไข่ที่เหมาะสม เพื่อรักษาเสถียรภาพราคาไข่ไก่ในประเทศ รวมทั้งมีการรณรงค์ส่งเสริมการบริโภคไข่ไก่ 300 ฟองต่อคนต่อปีทำให้ความต้องการการบริโภคขยายตัวเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ สำหรับประเทศไทยมีประชากรรวม 66 ล้านคน พบว่าในปี 2564 คนไทยบริโภคไข่ไก่เฉลี่ย 222 ฟองต่อคนต่อปี ซึ่งถือเป็นปริมาณที่ยังน้อยค่ะ เมื่อเทียบกับต่างประเทศ อย่างเช่นเม็กซิโก บริโภคไข่ไก่มากกว่า 400 ฟองต่อคนต่อปี จีนบริโภคไข่ไก่มากกว่า 370 ฟองต่อคนต่อปี ญี่ปุ่นบริโภคไข่ไก่มากกว่า 330 ฟองต่อคนต่อปี และสหรัฐอเมริกาบริโภคไข่ไก่มากกว่า 300 ฟองต่อคนต่อปีค่ะ ซึ่งประเทศไทยมีประชากรรวม 66 ล้านคน โดยในปี 2563 คนไทยบริโภคไข่ไก่เฉลี่ยคนละ 223 ฟองต่อคนต่อปี และในปี 2564 เฉลี่ย 222 ฟองต่อคนต่อปีค่ะ นอกจากนี้แล้วปริมาณการส่งออกไข่ไก่ของประเทศไทยปี 2563 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิงหาคม มีการส่งออกไข่ไก่สดจำนวน 147.12 ล้านฟอง คิดเป็นมูลค่า 441.34 ล้านบาท ส่วนไข่ไก่แปรรูปมีการส่งออกอยู่ที่ 2,434.92 ล้านฟอง คิดเป็นมูลค่า 243.66 ล้านบาท ส่วนการส่งออกไข่ไก่สดปี 2564 ในช่วงเวลาเดียวกันมีปริมาณอยู่ที่ 184.45 ล้านฟอง คิดเป็นมูลค่า 556.47 ล้านบาท ขณะที่ไข่ไก่แปรรูปนั้นมีจำนวน 3,020.40 ล้านฟอง คิดเป็นมูลค่า 287.58 ล้านบาทค่ะ สำหรับทิศทางการตลาดมีการคาดการณ์กันว่าปี 2564 จะมีปริมาณผลผลิตไข่ไก่เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.17 คิดเป็น 15,148 ล้านฟอง ซึ่งผลผลิตไก่ไข่และไข่ไก่เดือนสิงหาคมพบว่าไก่ไข่ยืนกรงจำนวน 51.78 ล้านตัว สามารถให้ผลผลิตไข่ไก่เฉลี่ยวันละ 42.98 ล้านฟองต่อวัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนร้อยละ 3.35 ค่ะ นอกจากนี้ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 ที่มีมาตรการควบคุมโรคระบาดและต้องอยู่บ้านมากขึ้น ส่งผลให้ประชาชนกักตุนสินค้าไข่ไก่ไว้บริโภคภายในครัวเรือนมากขึ้น สมาคมผู้ผลิตผู้ค้าและส่งออกไข่ไก่คาดการณ์ว่ามีอัตราการบริโภคเพิ่มขึ้นประมาณ10%ค่ะ หากสำรวจราคาไข่ไก่ตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2564 ข้อมูลจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ระบุว่าราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มอยู่ที่ 2.80 บาทต่อฟอง มีต้นทุนการผลิตเฉลี่ยฟองละ 2.75 บาทต่อฟองค่ะ รู้หรือไม่คะ ไข่ไก่ที่เราบริโภคกันอยู่ทุกวันนี้มาจากที่ใด 5 จังหวัดที่เป็นแหล่งผลิตไข่ไก่ที่สำคัญได้แก่ ฉะเชิงเทรานครนายก พระนครศรีอยุธยา ชลบุรี และเชียงใหม่ค่ะ โดยจังหวัดฉะเชิงเทรามีแม่ไก่ไข่ 5.90 ล้านตัว ผลผลิตไข่ไก่อยู่ที่ 1,787.88 ล้านฟอง คิดเป็นร้อยละ 11.81 จังหวัดนครนายกมีแม่ไก่ไข่ 4.02 ล้านตัว ผลผลิตไข่ไก่อยู่ที่ 1,218.56 ล้านฟอง คิดเป็นร้อยละ 8.04 จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีแม่ไก่ไข่ 3.10 ล้านตัว ผลผลิตไข่ไก่อยู่ที่ 939.95 ล้านฟอง คิดเป็นร้อยละ 6.21 จังหวัดชลบุรีมีแม่ไก่ไข่ 2.96 ล้านตัว ผลผลิตไข่ไก่อยู่ที่ 897.99 ล้านฟอง คิดเป็นร้อยละ 5.93 และจังหวัดเชียงใหม่มีแม่ไก่ไข่ 2.59 ล้านตัว และผลผลิตไข่ไก่อยู่ที่ 785.96 ล้านฟอง คิดเป็นร้อยละ 5.91 ค่ะ หากพูดถึงศักยภาพการแข่งขันกับทั่วโลก พบว่าฟาร์มไก่ไข่ขนาดใหญ่ของไทย มีศักยภาพผลิตได้มาตรฐานด้านความปลอดภัยทางอาหาร ปัจจุบันไข่ไก่ของไทยร้อยละ 94.31 มาจากฟาร์มที่ได้รับรองมาตรฐาน GAP โดยกรมปศุสัตว์ค่ะ ในขณะที่เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ได้ลงทุนในโครงการไก่ไข่ 3 ล้านตัวพิงกู เมื่อปีพ.ศ. 2555 ถือเป็นโครงการไก่ไข่ครบวงจรที่ทันสมัยและใหญ่ที่สุดในเอเชีย สามารถเลี้ยงไก่ไข่ได้ถึง 3 ล้านตัว มีกำลังการผลิตไข่ไก่มากถึง 54,000 ตันต่อปี ประกอบไปด้วยโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ระบบปิดจำนวน 18 หลัง สามารถเลี้ยงไก่ไข่ได้ 3 ล้านตัว มีโรงงานผลิตอาหารสัตว์ และโรงงานแปรรูปไข่และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ซึ่งกระบวนการผลิตจะถูกควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งหมด และนี่คือความยิ่งใหญ่และทันสมัยของโครงการผิงกู่ในประเทศจีนค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันนะคะ ว่ากว่าที่เราจะได้ไข่ไก่สดคุณภาพดีจากแม่ไก่ที่เลี้ยงแบบธรรมชาติต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างค่ะ ช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
โรงเรียนบีคอนเฮาส์แย้มสะอาดรังสิตหนึ่งในโรงเรียนผู้ใช้หลักสูตร Robotics จาก True Click Life นำนักเรียนชนะรางวัลเหรียญเงิน ในการแข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนนานาชาติ IYRC 2021 ออนไลน์ ในรุ่น senior จากผู้ส่งผลงานเข้าประกวดกว่า 30 ประเทศทั่วโลก
เป็นครั้งแรกที่แบบว่าเราอะได้ไปแข่งขันเรื่องหุ่นยนต์ได้แลกเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆซึ่งกันและกันแล้วก็เอามาแบบผสมผสานกลายเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่เรานั้นสร้างขึ้นมาค่ะ
สร้างแรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าเราทำได้ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากค่ะ
จากแรงบันดาลใจสู่ผลงานสร้างสรรค์จากนักเรียน ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดการแข่งขัน โดยผู้เชี่ยวชาญหลักสูตร robotics จาก True Click Life
True Click Life ของเรานะคะ พยายามที่จะส่งเสริมเด็กๆทุกคนที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรของเราเนี่ยให้ได้มีกิจกรรมเข้าร่วมแข่งขัน เปิดโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้โชว์ผลงานของตัวเองให้โลกภายนอกได้รับรู้
เราได้มีการนำเอานวัตกรรม Play Based Learning มาใช้ตั้งแต่ระดับอนุบาล Project Based Learning ในระดับประถม แล้วก็พอในระดับมัธยมเนี่ยเรามีวิชาอย่างเช่น Entrepreneurship Course Robotics แน่นอนในเรื่องขององค์ความรู้เนี่ยเด็กไม่ขาดนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือเด็กจะได้ในเรื่องของทักษะจะได้ในเรื่องของระบบความคิดหรือหลายคนอาจจะเรียกว่า mindset ที่ดี
เขาเนี่ยได้ไปเห็นผลงานของ น้องๆจากโรงเรียนอื่นในประเทศไทยด้วยและน้องๆต่างประเทศด้วยความคิดเขาเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่กรอบในโรงเรียนนะคะแต่ความคิดของเขาการเรียนรู้ของเขาเนี่ยไปสู่ใน โลกในสากลแล้วอะค่ะ
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจในความสำเร็จของเยาวชนไทยจากเวทีนานาชาติ True Click Life ตอบโจทย์การศึกษายุคใหม่เพื่อโรงเรียนเอกชน โรงเรียนที่สนใจเข้าร่วมหลักสูตร ติดต่อ 089 116 0239 หรือ trueclicklife.com
สนับสนุนโดย True 5G การันตีด้วยรางวัลผู้นำ 5G ระดับโลก ล่าสุดโดย Open Signal
ช่วงนี้เราไปดูกันนะคะว่าแม่พันธุ์ไก่ที่มีคุณภาพสุขภาพแข็งแรง ผ่านกระบวนการเลี้ยงแบบอิสระรวมไปถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย จนได้ไข่ไก่ที่สดสะอาดปลอดภัยแถมยังได้มาตรฐานสากลมีวิธีการเลี้ยงอย่างไรตามเรามากันเลยค่ะ
ฟาร์มวังสมบูรณ์ของบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือ CPF ถือเป็นต้นแบบฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อยอิสระ ที่ไม่ใช้กรงในโรงเรือนระบบปิด ถือเป็นฟาร์มแรกในประเทศไทยที่ได้รับรองมาตรฐานฟาร์มไก่ไข่แบบไม่ใช้กรง หรือ Cage Free โดยกรมปศุสัตว์ที่ได้พัฒนาการเลี้ยงไก่ไข่แบบไม่ใช้กรง ตั้งแต่ปี 2561 ค่ะ โดยที่นี่ใช้แม่ไก่สายพันธุ์พิเศษจากอเมริกา รวมถึงพัฒนาสูตรอาหารที่ผลิตจากธัญพืช 100%ช่วยให้แม่ไก่มีสุขภาพพื้นฐานที่ดี และโรงเรือนมีการควบคุมอุณหภูมิ และการระบายอากาศอย่างเหมาะสม จัดสิ่งแวดล้อมให้ถูกต้องตามหลักสวัสดิภาพสัตว์ ส่งเสริมให้แม่ไก่ได้แสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังควบคุมการผลิตด้วยคอมพิวเตอร์ ใช้สายพานลำเลียงไข่จากจุดวางไข่ของแม่ไก่ไปยังห้องเก็บไข่โดยอัตโนมัติ ควบคุมและป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะตลอดการเลี้ยงดู รวมทั้งยังติดตั้งระบบความปลอดภัยตามแนวทางชีวภาพในฟาร์ม หรือ Biosecurity High Tech Farming ด้วยค่ะ ซึ่งผู้บริโภคจะได้เป็นคนแรกที่ได้สัมผัสไข่ cage free เลยล่ะค่ะ
CPF เราเป็นผู้นำนะครับเกษตรอุตสาหกรรม และก็ธุรกิจอาหารครบวงจรนะครับ เราคำนึงถึงเรื่องของการผลิตอาหารนะครับที่มีคุณค่ามีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะฉะนั้น การผลิตไข่ cage free เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งนะครับในการคำนึงถึงหลักสวัสดิภาพสัตว์นะครับ ซึ่งเราจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง คือการที่ปล่อยให้เขาได้แสดงพฤติกรรมทางธรรมชาตินะครับ เขาได้มีโอกาสขึ้นไปยืนบนคอนนะครับ มีโอกาสได้ไซขน มีโอกาสได้เดิน ได้เล่น ได้กินโดยธรรมชาติเนี่ย มันจะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยนะครับมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ โรคต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเกิดขึ้นน้อยมาก ไข่ cage free ของเรานะครับ นอกจากเราผลิตที่คำนึงถึงหลักสวัสดิภาพของไก่แล้วนะครับ เราก็ยังบรรจุในกล่องกระดาษนะครับที่ ย่อยสลายตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งภายในกล่องของเราเนี่ยนะครับก็บรรจุไข่ไว้นะครับ อย่างกล่องนี้เนี่ยครับมี10 ฟองนะครับ จะเห็นว่าไก่ที่สุขภาพดีนะครับ ก็จะให้ไข่ฟองใหญ่นะครับ เปลือกไข่เนี่ยก็จะเป็นมันนะครับ สดสวยนะครับ ไม่มีสิ่งปฏิกูลติดนะครับในฟองไข่นะครับ ซึ่งก็เป็นการเลือกไข่ที่สะอาดนะครับ แล้วในฟองไข่นี้นะครับ เราก็จะมี inkjet นะครับที่ระบุวันผลิต ฟาร์มผลิตนะครับ หลังไหนนะครับ เพราะฉะนั้นผู้บริโภคมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าซื้อไข่ของเราทุกฟองเนี่ยนะครับ สามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับไปถึงฟาร์มไปถึงแม่ไก่ในฟาร์มได้
นอกจากนี้ CPF ยังมีฟาร์มผลิตปู่ย่าพันธุ์ไก่ไข่และพ่อแม่พันธุ์ไก่ไข่ที่ทันสมัย และนำเทคโนโลยี Full Automation ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ตรวจสอบคุณภาพเพื่อความปลอดภัยสูงสุดตั้งแต่ต้นทาง สร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงให้ได้รับแม่ไก่ไข่ที่มีคุณภาพค่ะ
ในฟาร์มเรานะครับตั้งแต่เราเริ่มต้นมาเนี่ยก็เริ่มต้นจากผลิตปีหนึ่งประมาณสัก 5 ล้านฟองนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับฟาร์มวังสมบูรณ์ของเราเนี่ยผลิตไข่ cage free ได้ปีหนึ่งประมาณ 15 ล้านฟอง แล้วเราก็มีเป้าหมายที่จะเติบโตปีหนึ่งเนี่ยขั้นต่ำก็อยู่ประมาณสัก 30% นะครับโดยเฉพาะปัจจุบันนี้นะครับผู้บริโภคแล้วก็ลูกค้าเนี่ยนะครับที่เน้นในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วเราก็สามารถที่จะร่วมกับทางราชการร่วมกับทางสหกรณ์กลุ่มผู้เลี้ยงเนี่ยถ่ายทอดเทคโนโลยีของการเลี้ยง cage free ของเราเนี่ยไปสู่เกษตรกร แล้วเกษตรกรของเรากลุ่มผู้เลี้ยงของเราเนี่ยจะสามารถนะครับที่จะเอาเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยไปพัฒนาการเลี้ยงของเขานะครับเพื่อไปสร้างนะครับตัวไข่เนี่ยที่เป็นพรีเมียมในแต่ละคนแต่ละคนในแต่พื้นที่ แล้วผมคิดว่าต่อไปนี้นะครับแต่ละชุมชน แต่ละวิสาหกิจเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะมาเลี้ยงไก่ไข่ cage free ที่เป็นไข่พรีเมียมเนี่ยซึ่งมีวางขายแล้วก็เป็นไข่ที่มีคุณภาพนะครับมีความปลอดภัยเป็นธรรมชาติแล้วเกิดจากแม่ไก่อารมณ์ดีที่อยู่อย่างสบายผมคิดว่าคนเนี่ยรุ่นใหม่นะครับก็จะให้ความสนใจและให้ความสำคัญของเรื่องของหลักสวัสดิภาพสัตว์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นไข่ cage free ที่บริโภคอยู่ปัจจุบันนี้ที่ยังไม่มากนี้นะครับมันจะเกิดการเติบโตอย่างรวดเร็วเรามีแผนนะครับที่จะส่งออกไปฮ่องกงไปสิงคโปร์นะครับแล้วก็นำไข่ cage free เนี่ยนะครับมาแปรรูปเป็นไข่พร้อมทานจากตัวเลขที่เราศึกษามานะครับทางยุโรปแถวเนเธอร์แลนด์เยอรมัน สแกนดิเนเวียนะครับกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็จะมีสัดส่วนของ การเลี้ยงไก่ cage free เนี่ยอย่างน้อยๆที่สุดประมาณ 70-80% แล้วเทรนด์เหล่านี้เนี่ยก็จะกระจายไปสู่มาสู่ยุโรปอื่นๆนะครับไปสู่อเมริกาแล้วก็มาสู่ที่บ้านเรานะครับผมคิดว่า เราเนี่ยได้นำหลักการนะครับของการเลี้ยงจากของยุโรปเนี่ยนะครับซึ่งเป็นหลักที่ ทั้งโลกเนี่ยนะครับให้การยอมรับเนี่ยเอามาปรับปรุงใช้แล้วก็ร่วมกับทางกรมปศุสัตว์เนี่ยนะครับในการทำ ระเบียบและมาตรฐานในการเลี้ยงไข่ cage free ของประเทศไทย ผมคิดว่าไข่ cage free นี้นะครับต่อไปเนี่ยมันจะเป็นทางเลือกนะครับของคนที่รักสุขภาพของคนที่รับผิดชอบต่อสังคมของคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของหลักสวัสดิภาพสัตว์ครับ
ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีการพัฒนานวัตกรรมอาหารสำหรับไก่ไข่ในแต่ละช่วงวัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยอาหารที่สัตว์รับประทานเข้าไปค่ะ ซึ่งจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของแม่ไก่ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ขณะเดียวกันยังช่วยลดกลิ่นที่เกิดจากมูลสัตว์ และยังมีส่วนช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยตรวจวัดคุณภาพและความสดของไข่ไก่ ซึ่ง CPF เป็นผู้ผลิตไข่ไก่รายแรกที่นำเอาเลเซอร์สแกนสิ่งผิดปกติ มาใช้ตรวจสอบความผิดปกติภายในไข่ไก่ค่ะ อย่างเช่น จุดเลือด จุดเนื้อ จึงมั่นใจได้ว่าไข่ไก่ทุกฟองมีคุณภาพ สดสะอาดปลอดภัย มีการควบคุมอุณหภูมิจนถึงร้านจำหน่าย รวมถึงไข่ไก่ทุกฟองสามารถตรวจสอบย้อนกลับจากตัวพิมพ์รหัสบนฟองไข่ไก่ทุกฟองได้เลย เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนั่นเองค่ะ ไข่ไก่ที่นี่นะคะ ยังผ่านกระบวนการคัดและบรรจุไข่ไก่ตามมาตรฐานการส่งออก มีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สามารถย่อยสลายได้ง่ายอีกด้วยค่ะ
ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมไข่ไก่ cage free ถึงมีความสดกว่าไข่ไก่ทั่วไป ไม่มีกลิ่นคาว ไข่แดงสีส้มสดนูนสวย เป็นไข่ไก่ที่มีคุณภาพปลอดสารแล้วก็ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงอีกด้วยล่ะค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูการแปรรูปไข่ไก่เพื่อเพิ่มมูลค่ากัน รวมไปถึงเทคนิคในการเลือกรับประทานไข่ไก่ให้เหมาะสมกับร่างกาย ว่าจะต้องเลือกอย่างไรช่วงหน้ามีคำตอบแน่นอนค่ะ
แรงผลักดัน คือจุดเริ่มต้น ที่ทำให้คุณได้คิด คิดที่จะวางแผน พัฒนา เพื่อ ก้าวข้ามขีดจำกัด ทำความเร็ว ให้เร็วกว่าเดิม เพิ่มความแรง ให้แรงกว่าเดิม เพิ่มเทคนิค มุ่งมั่น ทุ่มเท ให้ครบ ครอบคลุม เพื่อเป้าหมาย ที่ไกลกว่า เพื่อคนไทยทุกคน ก้าวต่อไปข้างหน้า ด้วยพลังที่เหนือกว่า True 5G รายเดียวในไทย ครบกว่า เร็วแรงกว่า พลังที่พัฒนาเพื่อคนไทย ให้ไปได้ไกลกว่า ยกระดับทุกประสบการณ์ยุค 5G True 5G การันตีด้วยรางวัลผู้นำ 5G ระดับโลกจาก Open Signal
ผลการศึกษาเผยทุกวันนี้พฤติกรรมการนอนคนเราเปลี่ยนไปเฉลี่ยนอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมง ซึ่งนอนน้อยอาจจะอันตรายถึงชีวิต
เพราะร่างกายของเราต้องการการพักผ่อน และการนอนก็คือการพักผ่อนที่ดีที่สุด การนอนเติมพลังให้ร่างกาย
เราต้องปรับพฤติกรรมการนอนอย่างไรถึงห่างไกลจากโรคภัย
ข้อที่1นะครับ เราควรจัดตารางเวลาการนอนของเราให้เหมาะสม แล้วก็นอนให้เป็นเวลา เราควรที่จะเข้านอนในช่วงเวลาใกล้เคียงกันทุกวัน เพื่อให้ร่างกายทำงานได้ตามระบบของนาฬิกาชีวิตครับ
ติดตามได้ในรายการ TNN Health วันเสาร์นี้เวลา 15 นาฬิกาทาง TNN ช่อง 16
การแปรรูปไข่ไก่นะคะ นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเพิ่มมูลค่าให้กับไข่ไก่ในรูปแบบต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้ม ไข่ตุ๋นหรือว่าไข่พะโล้นอกจากจะเป็นการช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้บริโภคในการเข้าถึงไข่ไก่แล้วนะคะ ยังทำให้ได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัยอีกด้วยล่ะค่ะ
มาถึงเคล็ดลับดีๆที่แพรวนำมาฝากกันค่ะ รู้หรือไม่คะว่าไข่ไก่ที่จะนำไปทำอาหารให้เด็กรับประทานนั้น ควรเลือกไข่ไก่ฟองเล็กหรือฟองใหญ่ดีกว่ากันแพรวจะพาไปไขข้อสงสัยนี้กันค่ะ
ในไข่ฟองเล็กกับไข่ฟองโตไม่มีความแตกต่างกันมากมายนัก แต่ถ้าเกิดเรามองไปดูเรื่องของคุณภาพภายในก็จะแตกต่างกันอีก เพราะว่าไข่ฟองเล็กนี่นะครับจะมีความข้นของไข่ขาวที่มากกว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโปรตีนอยู่ในไข่ขาวมากกว่าไข่แดงนะครับมีประมาณ 12%แต่สิ่งหนึ่งที่ได้จากไข่ฟองเล็กก็คือการเก็บรักษาเปลือกไข่จะหนากว่า ความหนาของเปลือกไข่จะทำให้เชื้อโรคหรือเชื้อจุลินทรีย์เข้าไปในไข่ได้ยากกว่า เมื่อเรากินไข่ฟองเล็กตลอดเวลาเยอะๆเข้านะครับหลายๆฟองเข้าเราก็จะได้โปรตีนที่มากกว่า
ส่วนไข่ไก่ที่หลายคนเชื่อว่าบริโภคเกินวันละ1ฟองจะทำให้มีคอเลสเตอรอลสูงจริงหรือไม่นั้นแพรวมีคำตอบให้เช่นกันค่ะ
ไข่นั้นอัดแน่นไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการไม่ว่าจะเป็นวิตามินโปรตีนแร่ธาตุและสารอาหารอื่นๆไม่มีงานวิจัยชิ้นใดออกมาบอกว่าการกินไข่แล้วทำให้คนมีคอเลสเตอรอลสูงคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงนั้นเกิดจากการกินอาหารที่มันๆหวานๆกินผักผลไม้น้อยและไม่ออกกำลังกายเวลาเรากินไข่เข้าไปเนี่ยปรากฏว่ากินเข้าไปแล้วมันไปกระตุ้นทำให้ลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลได้เพราะในไข่มันมีเลซิตินกับโคลีนและอีกตัวหนึ่งก็คือมันไปช่วยเพิ่มไขมันตัวดีขึ้นมาคือ HDL เวลากินไข่นั้นควรกินให้หลากหลายวิธีปรุงแล้วท่านจะกินไข่ได้อย่างมีความสุขและทำให้เราสุขภาพดีตลอดไป
นอกจากนี้การทานไข่ไก่นั้นยังช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลตัวดีอย่าง HDL อีกด้วยนะคะทำให้ร่างกายไม่สะสมคอเลสเตอรอลไว้ในเนื้อเยื่อที่อาจเป็นสาเหตุการอุดตันในเส้นเลือดได้ค่ะด้วยความที่ไข่ไก่มีปริมาณคอเลสเตอรอลในไข่และมีไขมันชนิดไม่อิ่มตัวเป็นโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลชนิด HDL ได้ดังนั้นการทานไข่ไก่วันละ 3 ฟองต่อวันช่วยทำให้ระดับคอเลสเตอรอลชนิด HDL ของคนสูงขึ้นซึ่งเป็นประโยชน์และดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ สอดคล้องกับผลการศึกษาเรื่องการบริโภคไข่ไก่จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกาได้ผลสรุปว่าการรับประทานไข่ไก่วันละ1ฟองไม่ส่งผลต่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือดหรือหลอดเลือดหัวใจในระยะยาวค่ะยกเว้นคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานความดันและยังมีงานวิจัยอีก5ฉบับที่ช่วยยืนยันได้อย่างแน่ชัดว่าในผู้ที่มีร่างกายปกติสามารถรับประทานไข่ไก่ได้สัปดาห์ละ6ฟองโดยไม่ส่งผลกระทบต่อร่างกายแต่อย่างใดค่ะ
กว่าจะได้ไข่ไก่แต่ละฟองนะคะ ทุกขั้นตอนใส่ใจแล้วก็มีกระบวนการที่พิถีพิถันค่ะ ตั้งแต่การเลี้ยงแม่ไก่สายพันธุ์พิเศษ การให้อาหารแบบธัญพืช แล้วก็เลี้ยงในโรงเรือนระบบปิดที่ทันสมัย รวมไปถึงการควบคุมการคัดและบรรจุไข่ไก่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ได้ไข่ไก่ที่สดใหม่ปลอดภัยส่งตรงถึงมือผู้บริโภคค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะเกษตร new gen ของเราจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจต้องคอยติดตามค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ
สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับ1 5 ปีซ้อนจาก nPerf
กรมชลประทานยันท่าจีนและเจ้าพระยาทยอยลดเร่งระบายลงทะเล